ใส่แฮม
มันหวานอยู่
กับข้าวเช้ามื้อนี้มากินอยู่บ้านตุ้ยๆ พี่น้อง ว่าสิเข้าป่ากัน
แซ่บๆ นะ
สรุปแล้วยังไม่ได้เข้า รอคุณหมอมาสักยาให้หมู จักสิได้ไปหรือบ่พี่น้อง มื้อนี้มาเลยเด้อ บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นั่น มาบ้านตุ้ยๆ
โอ้ย ตำปลาทูแซ่บแท้
เอาอีกแล้ว
ไปหาอยู่หากินมันเมื่อย คือบ่กินปลาทู
กินแล้วเจ้าสิบ่เบื่อบ่แม่ใหญ่
สามตัว 20 บาทก็ใหญ่อยู่ไหน
มื้อนี้ตำปลาทูทอดไข่พี่น้อง แล้วก็มีอันต้มปลาเพิ่นจักหน่อยเนาะ มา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 พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเช้าอยู่บ้านตุ้ย
ๆ ทอดไข่ใส่น้ำมันรถไถ
เอาอีกแล้วบ่ มากินข้าว
มาลอง ลองให้มาจ้างมัน
แต่ว่าวันนี้ตุ้ยตุ้ยมีข่าวดี ตุ้ยตุ้ยอ่ะ
ข่าวดีอะไร จะจับผัวเหรอ
ตุ้ยจะเอาผัว
ข่าวดีจะตีกันกับเธอแหละ บ่าวสอนจะเอาผู้ชายมายากกัน
มาลูก
มา
อะไรมาเห็น
น้ำค้าง
เงินเดือนออกแล้ว
นี่ ทอปโปตีนี่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเด้อพี่น้องเด้อ เงินเดือนออกแล้ว ตุ้ยตุ้ยก็จะได้รับทรัพย์เนาะ จ้า เดือนนี้ก็ไม่ได้เยอะเนาะ
จ้า
ไม่หรอกมากเลย
ก็สไลเลียก็จะจากที่ว่าลดลงของเจ้าก็เอาของน้องใหม่มาให้เจ้า
จ้า
เออ ก็จะให้เท่าเดิมนั่นแหละ 1,000
ขอบคุณค่ะ ขอให้เฮงปังๆ นะคะ
สาธุ
ขอให้ร่ำๆ รวยๆ แถวป่าแถวโคกแถวดงแถวนี้แหละค่ะ ขอให้สนุกสนานกันค่ะ
เพราะว่าเนาะ อันของบ่าวเอื้อเองก็เดือนก่อนนะก็ลดลงหลายนะ เออ
เดือนนี้
เฮาสิเฮ็ดอะไรตุ้ยๆ เดือนนี้เฮาสิบ่กินแกลบกันเนาะ
แล้วก็ไปหาแหนต่อไม่หลอดเจ้าป่า
ก็มันแหนได้ก็ใครแต่บ่
ยามมันบ่ได้กินเฮาก็ไปแหนต่อไม่หลอดกินกันนั่นแหละ
ล้างมือกัน
ยามใดก็กิน ยามบ่ได้ไปแหนต่อไม่
จะกลับไปหาดำไปหาพูดอยู่อันแถวห้วยแดงพู้นแหละ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
เฮาก็ไปหา
ใส่กันเบิ่งใส่กันแย่งเนี่ยเด้อ
เฮาก็ไปหาเลขหาหวย
มันจะไปเติม
สิบ่ลงกว่าเก่าบ่เลย
ช่วยกันเบิ่งช่วยกันแยง
เอ้ย
อย่าข้าม อย่าข้ามโฆษณาน้องๆ เด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นสิได้อยู่ดอกเอื้อ
ตุ้ยๆ จะได้มีคลิปหนัก
ๆ ก็จะได้อยู่ดอกค่อยผ่านมา ก็เอากำให้บักใหญ่หนึ่งกองตั้ง หลวงพ่อให้กำบักใหญ่หนึ่งนะ
พ่อให้กำบักใหญ่ เจ้าได้เท่าไหร่
เขาจะ 500
กำหำ
หลวงพ่อเอาเงินมาให้เพิ่นว่า
ให้มื้อวานนี่มื้อก่อนน้อยเก่าเว้นเนาะ ว่าหลวงพ่อเอาเงินมาให้บ่าวเอื้อ มัดบักใหญ่หนึ่ง
บัดเพิ่นไปได้ 500
ขึ้นจนจะตาย
คือหลวงพ่อเอาเงินให้ 500 นะ มันเคยได้แต่ที่ไหนเนาะ
ฝันเห็นหลวงพ่อมันจะเลขนาคเขาแหละ
เป็นออกเลยเนาะ 54 อะไรอย่าง
แมว
ก็เห็นเลขแมว 54 นะ
แล้วพันนี้เลขแมวบ่
บ่แล้ว
เป็นยัง
เลขออกขึ้น 54
เออ เลขลาวนะ มื้อนี้มันจะออกนั่น มื้อนี้มันจะออกเป็ด
มันออกเลขไก่
ใช่เป็ด
มาจับมา เอาให้แม่จับมา มันบ่ใหญ่นี่ ตัวจำเอาขาเป็นนั่นแหละ
มันบ่ใหญ่เลย
มีแต่ขัง
เขาเลยสิกินบ่ไหม
เออ ก็มีแต่ขังกันเท่านั้นแหละ
มันปล่อยพาลงไฮ่นาเขา ขังไว้
ขังไว้ยัง ขาหมดมันยังมันยังจอดจอด
เดี๋ยวมันอยากขังเนาะ
มากินดูนะ ตัวได้ลงจื้อไว้ คืนสามารถยกกระสอบมา
มันลงกูโตสิ
กินเบิด คือว่าลงไปเลี้ยงอยู่หนองพุ่นใกล้บ้านนะ
เอ๊ะ
ยังบ่อนเขากิน
อยู่
บ่อนเขากินนั่นน่ะ
พื้นน้ำเขายังลงไปหากิน
เอ้า ใกล้ไปนะ ไปแล้วนี่คือเอาหัว
เออ
เป็นป่าเด้
เอ้ย
เขาก็ลั่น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 มันก็มาเอา
เนื้อว่าเนี่ย บ้านทุกคนผู้เขาปะทุกที่มันสิบ่เบิดบ่
เออ บ้าน
เมื่อก่อน สมัยก่อนแม่นอยู่บ้านทุกคนก็อันนี้ผู้มูลเขาปะใช่กับพวกเหย้าไปเลย
ยังจ้า
เขาเจ้านี่มีแต่หมากหินเด้อ
หินลายก็ยังว่า ที่ปิดงวดนี่เขาเปลี่ยนลูกหินใหม่คือใดมันคุ
ว่าคันเปลี่ยนน่ะมันบ่คูดอก
คันเปลี่ยน
เขาบ่เปลี่ยน
เขาบ่เปลี่ยน
เขาบ่เปลี่ยนน่ะมันคู
บ่แม่น ตัวเขาเปลี่ยนใหม่อ่ะ มันหลายที่หลายเทื่อเกิดมันก็เก่า เขาเปลี่ยนใหม่อยู่ที่นี่ มันยังใหม่อ่ะ มันจับมินๆ
เจ้ามีโฮงสีน้อยนะ
โฮงสียังก็มีเบิด
บ่มี น้อย
นอกจากโฮงสีบดบ่มีโฮงสีนี่เลย
โฮงสีน้อยบ่มีโฮงหินบ่
นี่ บ่มี
เหรอ
มากันเขาบ่มีหิน
เขาบ่เล่า ข้าวแข็งมันก็บ่ได้แข็งด้วยล่ะ
จ้า บ่แข็ง
เอานี่นะนี่
เหรอ
กินเบิ่งกว่า จกไปหาเนี่ยนะ
เจ้าสีอยู่ไส
บ้านเต็ง สีใหญ่
เจ้าไปลองสีนำเจ๊ดำมาลองเบิ่ง คันเจ้าอยากฮู้
เป็นอะไร
คันเจ้าอยากสีสอบสองสอบแล้วให้เราไปแก้คำเราเอา
จกให้มันกินเบิ่งฮะ
พี่จะจ้างหาสอบ
ถูก ตัวละสี่ห้าสอบ คันว่าไอ้อาร์ตนั้นเราไปแก้เอาเลย
ไปแก้เอา
เจ้าห้ามบ่
บ่
นั่นดิ โอ้ย เห็นเข้าทางแล้ว
เห็นเข้าทาง ส่งพร้อมค่ะ
ส่งพร้อม ฮอดเฮือน
ไปเอา
ไปเอาอยู่ลาวเลย
เอาไปซีอยู่โรงสีใหญ่นะ เขาบ่ได้มาเอาบ่
เขามาเอา
ทุกคนเขามาเอา
แต่ว่ามันแข็ง เพิ่นเป็นหิน
มากินหินหลาย
ได้เลือก ได้นี่นะ ได้เลือก ได้นี่นะ
บ่ได้เลือกอัน
เจ้าลองเบิ่งโลด เจ้าเสือค่อยนี่ แต่ค่อยกาสีอันนั้นเฮือนเราเลยนะครับเรามา
เฮ้ย ตกแล้วนะ เองอยากสีสองสอบเฮ้ย
จะหนักกัน
มาแล้วเดี๋ยว มา
คือว่ากะคำไม่จะให้เราสี ยังสามเป้าเราอะ
เขาคือบ่นั่นเนาะ คือบ่เดี๋ยวไปอยากสี เอาลงสีไปหาสีตามตลาดนั่นล่ะ
ไปหาสีตามตลาดพวก
ตามตลาดเอายกไปหาสีให้เขาโลด
สีขาวเคลื่อนที่บ่ สิพูดอะไรนะเฮ้ย
ท่านเอาห้ามหนึ่งเจ๊เท่าไหร่
บ่ได้ ฮะ ห้ามนะเขาขาย
เราว่าจังหวะนั้นเขาสีหานั่นนะ
เขาสอบละ
เขาเอาสอบอะไรที่
กิโลละ ได้
กิโลละ
สอบข้าวของเขาเอาค่าเท่าไหร่
ถ้าเขาเสียวห้ามนะ 4 ปี
4 ปี แต่ถ้าจะเอาห้ามนะ
ได้ซื้อ
ได้ซื้อ
ซื้อห้าม ลูกไข่ไม้เข้ามาเขาเอาห้ามแบบสีค่ากระสอบ
แต่บ่อันถ้าสมมุติถ้าสีข้าวห้าเอาห้าม ที่บ้านเขาเนี่ยสีข้าวป่องหนึ่ง ป่องหนึ่งก็ประมาณโลนั่นแหละ
4 ปี ข้าวนั่น แต่ว่าห้ามนะเขาจะขาย
ได้อยู่ครับ ได้ก็อยู่ขาย
บอกง่ายๆก็คือเขาสีข้าวจะเขาอยากได้ห้าม
ว่าดีๆได้ครับ สองเท่าแห่งติดอยู่
ห้าม
บ้านอื่น
ลำข้าว
สีสอบแล้วตัวได้ 10 บาทนี่นะเนาะ
เอาเลยก็อย่างสอบละ 5 บาท
อันบ่ได้ติ้มเนี่ยมันคงมันค่าไฟกับแพง
มือเลยเชื่อค่ะที่เขามาเอาอยู่
ตะกี้นะ ไอ้ที่อะไรโยกไปหาใจสีเอง
ทุกคนนะ
รอตัวยังอยู่บ่เฮ้ย
เบิดตายไปหาเบิดแล้วมันเตรียมแล้วแลกขนมเบิดแล้วรอนะ
สีไปลงสีใดของเจ้าลงสีใด
ลงสีนั่นแหละเจ้าของโรงสี
เจ้านะ
เออ
แล้วเอาไปใช้นะ
เขาเลยอยู่หันเลย
ไปดูบัญชีเอา
ของเขา
ของเขา ของเขาไปใส่เขาว่าในเฮือน
เอาในเฮือนก็แต่เขาบ่ได้มาอยู่
ตะกี้นั้นเพิ่นอยู่ในเฮือนลุ่มนั้น
ลุ่มเดี๋ยวข้างใต้นะ
เออ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่แล้ว
เขามาอยู่แล้วเฮือนไฟใส่ไปหมดไปชี
เป็นของเขา
ไม่แน่เราอยู่ผู้เดียวบ่
บ่อยู่แล้วถ้าเป็นร้านไพ่
เอาร้านไพ่ บ้านใดร้านไพ่
บ้านหนองบัวลาว
ไปซีบ่ได้
สีได้
อยู่กับร้านไพ่เดี๋ยวไป
บ่ได้สี
ผัวเราอยู่ไสอะ
อยู่อเมริกา
ผัวอยู่อเมริกา เมียอยู่พี้
อันนั้นก็เจ้าว่านะ ในไก่หน้าแต่ในลุ่มหน้า
เออ ไปแล้ว ไปแล้ว เธอจะไปทำอะไร
เธอตด
บ่ เจ้าเบิ่งอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แซ่บดี
ขมดี
แต่บ่จำมาปีใหม่เนาะ
ซำนี้บ่ขมก็ได้
เจ้าว่าข้อยสิย่างฮอดอยู่บ่
จะเป็นอะไรดำ
ข้อยกินข้าวกับไข่แล้วข้อยบ่มีแฮง ข้อยละข้อยเข้าป่ามันเมื่อย
ปลาทูนี่ ต้มปลาทอดนี่ ของโปรดเจ้าบ้านเจ้าน่ะมากเลยเนี่ย
นี่แต่มันมีแฮงนะ
ขมโพด
ขม
อ๋อ นี่บ่ขมนะ ยังบ่ได้ขมเด้อ
เฮ้ย คันไปบ้านนางน่ะต้องทำใจนะ
เป็นอะไร
เมนูปลาล้วนๆ
ปลาหรอ
จ้า
เจ้าได้กินปลา
ต้มปลานู่นนี่เนี่ย อ้าว ช่วงนั้นเนาะ ตุ้ย
ปลาหอย
ปลาใหญ่มีบ่ ปลาใหญ่บ่มีบ่ แต่สิมาลาบมาก้อยมาจ้ำแต่ว่า อ้าว เฮ้ย
ก็บ่ใหญ่ปานนั้นดอกเฮ้ย ปลาซีเฮ้ย
ปลาหยัง มีอยู่ปลานะ ปลานาง ตกปลานางพวกนั้น
เข้าตลาดอย่างเดียว มันบ่ได้ลงหา บ่ได้ใส่เบ็ดคือเขา ถ้าน้องก็อยู่ลงไป
เออ เขาลงไปบัดนี้เขาก็ไปหาเลาะแต่แล้ว
เออ เซยลงก็แหละ
อยู่ให้มันคุ้มดอก
ก็ลงเบ็ดเพีย
ทิดหนึ่งพอ ไหวบ่
ไปหายิงหนู
ไปได้บ่
เออ หนูนะ คันเจ้าสิไปเดี๋ยวเขาใช้เขาพาไปเบิ่ง ไปเองก็ได้ แต่ว่า
แต่ว่า
ถือโคมลงด้วยบัด
ก็สิไปหายิงหนู
โคมมาสองอันนะถือลง ถือลงไป
ก็สิไปหายิงหนู
หนูนะ ให้ที่ให้อายพาไป
ซื้อลงไปบ่ ซื้อมาก็บ่ละ
เปลือง
ก็ขึ้นมา
มันหนักอยู่ มันโบทีมใส่กระเป๋านะ เจ้าอยู่แล้ว
ก็สิไปหายิงหนู
การบ่เฮ้ยแต่เจ้า
โอ้ย อย่าว่าเอาเก่าแต่ละ บัดฮอดมื้อมา มัน
บัดฮอดมื้อไปเจ้าก็บ่ไป
อ๋อ ก็สิไปหายิงหนูย่างเป็นกระเบื้องมาก
บ่ได้กินหนูก็ไปหายิงหนู
ย่างมาให้เขากิน
เนาะเดี๋ยว
โอ้ย เธอลก เธอลกหนวดแล้วเธอบ่อัน
เนี่ย
บ่ทันอาบน้ำ
บ่ได้ลก
อ๋อ ฉันไม่ได้ลก
ไปแท้อะ
เออ
แต่เอา
เออ อันนี้นะ ฉันลก แม่นี่ฉันไปหาหน่อไม้แล้วมันเป็นบาดเป็นวี เออ
มันก็พอได้กิน คันว่ากินอยู่บ้านก็คือว่าพอได้กิน ว่าแบบพอได้อันนั้นบ่ได้ซื้อปานใดนะ ไปก็ไป คือว่าพอได้
ถ้าว่าอันนั้นบ่ก็บ่ค่อยได้ใช้เงินปานใดเด้อเฮ้ย ขึ้นไปพุ้นนะ
ย้อนหยัง ย้อนบ่มีร้านค้า ย้อนบ่มีของสด
เฮาก็ไปเช่าเบ็ดกบ
แต่ว่าเฮาต้อง
เบ็ดกบ ยอมเบ็ดกบ
ใช่นะ กบบ่มี
เออ กบบ่ค่อย
ถ้าลงไปเนี่ยต้องซื้อของอยู่ของกินไปให้
กันว่าปลากุ้ง
คุณแม่
พอได้อยู่
ซื้อหมู ซื้อ
ฮวกกะบ่
หยังเนาะพี่น้อง ลงไปกะมันก็ต้องได้ซื้อ ได้เปลืองเงินตรงนี้แหละ แต่ถ้าว่าไปฮอดในจุดๆนั้นปุ๊บ มีแต่ไปหาอยู่หากินกันได้
มันก็พอได้
บ่ได้ตาอึดเนาะ แนวกินน่ะเนาะ อุดมสมบูรณ์
กะ เฮ้ย
ไคกว่าบ้านเฮาเนาะ
โอ้ ไคหลายเลยเหรอ
อยู่ดอก
กันมาห้อยกะกระสอบ <laughs> มันก็พอไปแล้ววะ
เจ้าว่านั่นฮะ
พี่เบิ่งเฮาไปจักชั่วโมง
ไปเยือนกลางคืนนะครับ
บ่ เฮาไปแป๊บเดียว
เจ้าก็ไป
ไปครัวนะ
เจ้าก็ไปแล้วก็บวช
เครื่องกับตา
ไป
สิไปขอบวชอีกแล้ว
เอ้า จะอยู่ในวัดน้ำใจเซ่แล้วก็ลงหากินปลาแล้ว
โอ้ยเฮ้ย มันจะได้กินบ่คันบวชอะ คันบ่ถ่ากินอย่างเดียว
เอา เจ้าก็จำศีลบ่ได้ เจ้าก็ออกหากิน
ปอดหัว
ตัวน้อยภาวะซิกเลยเนาะ เอาซั่นแหละ โอ้ย เนาะ ฉันก็สิได้รีบๆ นำตัวน้อยอีก เป็นตาสร้างเลยตัวน้อยนะ
แต่เนี่ยพอ เนี่ยพอกับเนี่ยฟูอยู่เลย เนี่ยพอมาบวชใหม่
กินได้หลายไง
เอาไปอยู่ในวัดเจ้าก็เที่ยวลงอาบน้ำเซ
เขาไปสิอยากอาบบ่น้ำเซ อาบน้ำเซมันก็ดำแต่ว่า
อ้ายพี่น้อง โอ้ย คลิปนี้
ขี่ม้าก็หลาย
นะ พอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราสิอำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอติดตามคลิปหน้าเด้อ บ่สุขสุขคนคลิปนี้
สบายดี
ไปแล้ว สบายดี
ให้กินมันอิ่มแล้วแม่
เจ้านะกิน
ดูคลิปให้เรายาวๆ หน่อยนะ ตุ้ยๆ จะได้ยอดเยอะๆ ปังๆ
โฆษณาก็ 30 วินาที
โอ้ย
เอายาวๆ เลยใช่ไหม พูน โอ้ย พี่น้องกะอยู่ทางไทยหรือว่าอยู่ทางใดกะสู้ๆ เด้อ สำหรับทุกคนที่น้ำท่วมเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อ
น้ำท่วมใช่บ่
เอาเบิ่งข่าวครับเนาะ คือว่า
น้ำท่วมหลายๆ สู้ๆ
มันดินเจือนเอาแต่เฮือนเอาไป
หมดเลย งัวควายเนาะ
แบบว่าน้ำมันมาแบบบ่ทันตั้ง
หลังคาแบบบ้านสองคอนหั่น
คือมันมาบาดเดียวเลย
บ่ มันมาแบบ มันมาเป็นน้ำป่าเด้ตุ้ยๆ มันไหลลวดบาดหนึ่งบาดเดียว
มันก็มีไม้มีโต๊ะมานำเนาะ ทะลุไปเลย
ทั้งงัวควายไปเฮาเนาะ
งัวควายก็ตาย
ให้ไปทันเนาะ คนกันเนาะ